ในบักร้านเติมเกม Roblox ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และระบบกลุ่ม เติมด้วย True Money และ True Wallet ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Robux กับ Roblox นะครับบอบอ
สวัสดีครับทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับผมนะครับ Pai two on X one นั่นเองนะครับผมเย้ ก็วันนี้นะครับผมเราจะมาทำ Nether Portal เหมือน Dream นะครับผม Dream ที่เขาไปเป็นแบบ speedrun นะครับผม โอ้ยค้าง เดี๋ยวก่อน มันจะอัดอะไรค้างวะเนี่ย นะครับอย่างแรกนะครับผมให้เราเอา cobblestone มานะครับผมทำแบบนี้เนาะ แล้วก็เล็งไว้ตรง ตรงนี้นะครับ กดน้ำนะครับ ทุบออก อ่าทุบออกเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บนะครับผมให้เราทุบด้านล่างนะ ทุบด้านล่าง แล้วก็ เอาลาวาลงไปเลยครับ โอเคเสร็จปุ๊บนะครับให้เราเอา โอ้ยเอาหินมานะครับสองบล็อกแบบนี้ ขึ้นมาตรงนี้สามบล็อกนะครับสองสามอ่ะ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับให้เราเอา น้ำวางไว้ก่อนนะครับ <coughs> มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็วางลาวาเลยครับแบบนี้ ต่อไปนะครับเราวางด้านบนเลย แล้วก็เอาน้ำมานะครับ อ่านี่เราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่จะตกแต่งอะไรเพิ่มก็ได้นะครับผมตรงนี้ อ่านี่ อย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฝั่งนี้จะแหว่งหน่อยๆนะ ถ้าจะทำก็ทำได้นะครับผมครับ หนึ่งสองสาม ลงน้ำตรงนี้เลยแล้วก็ใส่ลาวาไปเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้อยากจะเอาลาวาออกก็เอาออกได้นะครับผม อ่าเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองดูกัน อ่านี่ไงได้แล้วนะครับผมทุกคน แล้วก็ทำแบบนี้เลยนี่เราก็เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ได้จริงนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอ้ โอ้ย แหลก แหลกทันใด เดี๋ยวเราปิดในเนเธอร์เลยนะกัน โอเคนะครับผม วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมไปดูช่องของ Dream ด้วยนะครับผม อ่า เป็นช่องที่ผมชอบดูมากเวลาเขาอัพโหลดลง speedrun หรือว่าอะไรฮาๆเนาะ ก็จะผมชอบดูมากเลยนะครับผม ก็เลยทำ skin นี้ขึ้นมา skin หน้าเออนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีชื่อ พี เอ็กซ์ วัน ด้วยนะครับผม โอ้ยโอ้ยนี่ครับ ชื่อ พี เอ็กซ์ วัน เนาะ ก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย